Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การปลดล็อก Vivo Y20 นะครับ CPU Qualcomm นะครับ โอเค ตัวนี้ติดล็อกนะครับ รหัสหน้าจอนะครับ รูปแบบการปลดล็อกนะครับ จะต้องมีการเปิดฝาหลังนะครับ หลังจากนั้นจะทำการจิ้ม EDL นะครับ เพื่อที่จะทำการ Connect นะครับ โหมด Qualcomm นะครับ หรือโหมด Test Point ของเครื่องนะครับ เข้ากับโปรแกรมของคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมที่จะต้องมีนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมตระกูล Qualcomm นะครับ อย่างเช่นนะครับ MRT นะครับ UMT นะครับ รวมไปถึงโปรแกรมอย่าง UFI นะครับ ก็จะปลดล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับ รูปแบบการปลดล็อกนะครับ เราต้องนำไฟล์ host นะครับของตัวเครื่องนะครับ มาทำการ info เครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้คำสั่ง erase นะครับ user data นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากทำการล้างเสร็จแล้วตัวเครื่องจะเข้าเมนูนะครับเลือกไม่ติดรหัสล็อกหน้าจอหรือเปล่านะครับ
Sorry ass DJ.
โอเค หลังจากเราทำการปลดล็อกนะครับ erase ในส่วนของ user data เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดเครื่องทำการเปิดเครื่องดูนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ หน้าจอก็จะขึ้นหน้า Start นะครับ จะทำการเลือกภาษานะครับ เพื่อที่จะทำการเข้าสู่เมนูหน้าหลักของหน้าจอนะครับ
You can get some.
อันนี้ส่งมาจากคุณปทุมนะครับ ตัวเครื่อง Vivo Y20 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกดข้ามไปเรื่อยๆนะครับ เอาตอนนี้นะครับ เราจะไม่สามารถกดข้ามไปได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนะครับไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับหรือต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำการต่ออินเทอร์เน็ตกันนะครับ แล้วดูว่าตัวเครื่องนะครับ จะสามารถเข้าใช้งานเครื่องได้อย่างปกติหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นหลังจากที่เราล้างเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องอาจจะถามหารหัสล็อกหน้าจอหรือรหัส Gmail อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งรหัสล็อกหน้าจอเราไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งทำการล้างรหัสหน้าจอไป ส่วนท่านใดที่จำ Gmail ได้นะครับ อาจจะกลับไปใส่ Gmail อีกครั้งหนึ่ง ตัวเครื่องตอนนี้ยังไม่ได้ทำการใส่ประกอบในส่วนของเสาสัญญาณนะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการใส่เสาสัญญาณก่อนนะครับ เพื่อที่จะรับสัญญาณของ Wi-Fi ได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อว่าตัวเครื่องจะเข้าหน้าเมนูได้หรือเปล่า โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับ ติดล็อก Gmail นะครับ คือหลังจากที่เราปลดรหัสแล้ว เรายังต้องทำการปลด Gmail ด้วย ทีนี้รูปแบบการปลด Gmail นะครับ ให้เรากดไปที่ Wi-Fi นะครับสำหรับรุ่น Vivo นะครับ เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดค้างไว้ที่ตัวอักษรนะครับ ที่เราทำการครอบตัวอักษรเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าค้นหาเว็บนะครับ ก็จะขึ้นช่องเว็บไซต์นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า VNROM นะครับ แล้วเปิดตามได้เลยนะครับ เป็นหัวข้อ VNROM นะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าไปทำการตั้งรหัสผ่านหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะทำการกลับเข้าไปที่หน้าเมนูหลักของเครื่องนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราเข้านี้นะครับ มันจะถามรหัสล็อกหน้าจอใช่ไหมครับ เราก็ใช้รหัสล็อกหน้าจอใหม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำการตั้งรหัสล็อกหน้าจอนะครับ แทนที่มันจะจำรหัสผ่านเก่านะครับ พอเราตั้งรหัสผ่านใหม่แล้วนะครับ มันก็จะเป็นรหัสผ่านใหม่นะครับ ที่เราจะทำการใส่เข้าไปในกรณีที่ตัวเครื่องถามรหัสหน้าจอพร้อมกับ Gmail นะครับ ตอนนี้ถอยหลังกลับมานะครับ สู่หน้าเมนูเดิม เห็นไหมครับ ตัวเครื่องถามรหัสล็อกหน้าจอนะครับ เราก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอที่ตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หากท่านใดดูตามก็จะดูทันนะครับ โอเค หลังจากที่เราใส่รหัสล็อกหน้าจอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดเมนูข้ามไปเรื่อยๆนะครับ จนเข้าเมนูหลักของเครื่องนะครับ ตรงนี้ตัวเครื่องก็ทำการเข้าเมนูหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ ขั้นตอนการปลดล็อกรหัสหน้าจอ Vivo Y20 นะครับ รวมไปถึง Vivo รุ่นใหม่ๆอีกหลายๆรุ่นนะครับ หากท่านใดสนใจจะปลดล็อกนะครับ ใต้คลิปวิดีโอเราก็ทิ้ง Facebook ของร้านไว้ให้นะครับ รวมไปถึง ID Line นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0938989099 นะครับ จะทักมาทางช่องทางไหนก็ได้นะครับ สามารถติดต่อกับทางร้านได้เลย ถ้าท่านใดยังหาไม่เจอนะครับ ก็ทำการให้เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0938989099 นะครับ พิมพ์ไปใน Google ได้เลยนะครับ จะเจอข้อมูล Facebook ของร้านนะครับ รวมไปถึงแผนที่ต่างๆนะครับ ก็ทัก message เข้ามาได้เลย มาคุยกันนะครับว่าติดปัญหาอะไรนะครับ เราจะได้ตอบและก็แก้ไขปัญหาให้ครับ ตรงนี้เสร็จกระบวนการปลดล็อก Vivo y20 แล้วนะครับ เดี๋ยวขอทำการใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบให้เสร็จแล้วก็จะทำการส่งให้กับเจ้าของเครื่องนะครับ ที่ส่งมาทำครับ
Sorry ass DJ.
ก็ฝากไว้อีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ เป็นวิดีโอรูปแบบการปลดล็อกนะครับ Vivo นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาที่เพจ Facebook ได้เลย วันนี้ขอลาไปด้วย Vivo y20 ครับ สวัสดีครับ